อ่าไม่ใช่ครับ
อันนั้นของหลามจี้ของหลามมันเล่น
แล้วก็มีใหม่กว่านั้นอีก แต่ว่ายังไม่ได้ไปแกะ
แต่ว่าของบังคับนางใช้เพราะมันไม่แพงนะไม่หมายถึงว่าไม่แพงมาก
ไม่แพงไม่แพงเฉพาะท่อนฮุกหรือยังไงนะท่อนฮุกก็พอเนาะ
เต็มเพลงเลยก็ได้ค่ะพี่
อุ้ย
ติดลิขสิทธิ์
ท่อนท่อนฮุกก็
จะดีเหรอ
ไม่ลิขสิทธิ์ของนางเอง
ของพี่แพทเอง ท่อนฮุก
ท่อนฮุก
อ่ะโอเค
ประมาณเกือบเกือบครึ่งเพลงเนาะ
อ่ะโอเค
ค่ะ
ฝืนใจให้ลมลงนอนกอด แต่มันคงต้านไม่ไหว ใจยังสั่นจะได้เจอเธออีกครั้งแม้เพียงแค่ฝันแต่มันช่างดูชัดเจนทุกภาพทุกความรู้สึก ยังติดอยู่ในส่วนลึกไม่เคยนึกว่าเธอจะสำคัญขนาดนี้แต่ผ่านไปแล้วตั้งหลายปี ซึ่งเธอก็เจอคนที่ดี คงมีแต่ฉันคนนี้ที่ยังคิดถึงเธออยู่ ที่แท้เธอยังอยู่ในใจฉัน ที่แท้ฉันมันยังรักเธออยู่เสมอมา แกล้งทำเป็นว่าไม่มีปัญหาเวลาที่เธอไม่อยู่เพิ่งรู้ใจก็วันนี้ ว่าความรักที่ฉันเคยมี มันยังเหมือนเดิม ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณแฟนคลับด้วยครับทุกคนครับขอบคุณครับ